โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2568 แรม 1 ค่ำ เดือน 10 ปีมะเส็ง ตรงกับวันการศึกษานอกโรงเรียน คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คนที่คิดจะเปลี่ยนงาน คุณจะได้รับข่าวดี ได้งานใหม่ตามที่หวัง ความกระตือรือร้นของคุณในการทำงาน จะช่วยให้บรรยากาศในการทำงานกระฉับกระเฉงไปด้วย ทำงานอย่ามัวแต่เล่น เพราะงานจะผิดพลาดได้ การเงิน เงินจะหาง่ายกว่าทุกวัน หากคุณขยัน ก็จะยิ่งทำเงินได้มาก งานรับจ้างทั่วไปจะได้รับค่าแรงสูงขึ้น ส่วนงานที่เกี่ยวกับการเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และสร้างรายได้ให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้หากคุณวางแผนในการเก็บเงิน ก็จะสามารถทำได้ตามเป้าที่วางไว้ บางคนจะได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆอีกด้วย ความรักและครอบครัว ปัญหาด้านความรักของคุณจะมาจากผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวที่มักจะไม่เห็นด้วย หรือมีความขัดแย้งกันจนทำให้ความรักเกิดรอยร้าวได้ ไม่ควรแข็งกร้าวเกินไป หากคุณเข้าผู้ใหญ่ไม่เป็น วันนี้ควรห่างไว้ก่อนจะดีกว่า ส่วนคนโสดยังไม่เหมาะที่จะผูกสัมพันธ์กับใครในวันนี้ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมอำนาจ ความน่าเกรงขาม และความสำเร็จ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานจะโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนหลายคนเพื่อเปิดกิจการใหม่ บรรยากาศในการทำงานจะเหมือนคนในครอบครัว ซึ่งทำให้งานราบรื่น และมีความสุขอีกด้วย การเงิน หากต้องการได้เงิน คุณต้องลงมือทำ ไม่ใช่เอาแต่คิดคิดแต่ไม่ลงมือทำจริงสักทีอย่างที่ผ่านมา คุณมีโชคทางการเงินที่รอให้คุณเอื้อมมือไปคว้า อย่าเอาแต่กล้ากล้ากลัวกลัว และปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการรอคอย และการทดสอบหัวใจ คนโสดอาจรู้สึกว่า ความรักที่คุณเฝ้ารอมานานยังไม่เกิดผลชัดเจน แต่ความพยายามจะไม่สูญเปล่า หากคุณรู้จักรอจังหวะที่เหมาะสมสำหรับคนมีคู่ อาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์หยุดนิ่งไปบ้าง แต่แท้จริงแล้ว มันกำลังสะสมพลัง เพื่อก้าวต่อไปในทางที่มั่นคงกว่าเดิม สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน หากคุณทำงานที่ต้องผลิตซ้ำ หรือมีขั้นตอนที่ชัดเจน เช่น งานช่าง งานบริการ หรืองานฝีมือ ตอนนี้คือจังหวะที่คุณควรหมั่นทบทวนเทคนิค หรือดูว่ามีขั้นตอนไหน ที่สามารถปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพขึ้นได้ การทำซ้ำไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ หากรู้จักแสวงหาความแม่นยำ และความชำนาญจากมัน การเงิน การเงินของคุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ดี เหมือนสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ เริ่มเห็นผลตอบแทนกลับมาอย่างน่าพอใจ รายได้จากงานหลัก หรือโครงการที่ทำ มีโอกาสสร้างชื่อเสียง และทำให้คุณได้รับการยอมรับ แม้ยังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจัดการ แต่คุณจะสามารถผ่านไปได้ ด้วยความมั่นใจและการวางแผนที่ดี ความรักและครอบครัว คนที่กำลังคุยกัน ดูท่าทีกันอยู่ ความสัมพันธ์จะก้าวหน้า มีความสุข แต่อาจจะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเท่าไหร่ ต้องดูกันต่อไป คนมีครอบครัว จะมีความสุขจากบริวารอายุน้อย หรือสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก มีความรักความอบอุ่นดี สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความผ่องใสสง่างาม และความเป็นสิริมงคล เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณอาจเจอปัญหาหนักใจจากคนในทีม บางคนอาจไม่ให้ความร่วมมือ หรือแอบหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศหรือทำงานในหน่วยงานขนาดใหญ่ ควรมีหลักฐานการสื่อสาร และแบ่งงานให้ชัดเจน อย่าแบกงานคนเดียว แม้จะอยากให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี คนค้าขาย หรือทำงานอิสระก็เช่นกัน อาจต้องเจอลูกค้าที่กลับมาแก้งานหลายรอบ ใจเย็นเข้าไว้ แต่อย่าอ่อนเกิน จะนำไปสู่การสูญเสียเวลาและต้นทุนมากเกินไป การเงิน คุณเหมาะกับงานที่ละเอียดอ่อนและต้องใส่ใจ งานประเภทงานฝีมือหรือดูแลเด็กจึงทำเงินให้กับคุณได้มากในวันนี้และคุณยังละเอียดถี่ถ้วนในการบริหารการเงินซึ่งทำให้คุณมีเงินหมุนได้อย่างไม่ขาดมือแถมยังมีเหลือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์อาจเริ่มสะสมความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ได้พูดออกมาคนโสดควรชัดเจนกับตัวเองว่าจะรอความรักแบบใดส่วนคนมีคู่ควรสื่อสารกับอีกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาก่อนที่ความอึดอัดจะกลายเป็นความเหินห่างการเปิดใจแม้ในเรื่องเล็กน้อยก็สำคัญ สีมงคลสีดำสีเทาสีน้ำตาลสีม่วงเข้มเสริมสุขภาพกายผ่องใสจิตใจร่มเย็นชีวิตราบรื่น ทิศมงคลทิศตะวันออกเสริมเสน่ห์ความประทับใจความเมตตาต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน สำหรับคนที่ทำงานด้านวิชาการงานเขียนงานออกแบบหรืออาชีพที่ต้องการสมาธิและความเป็นส่วนตัววันนี้จะเหมาะกับการโฟกัสอย่างจริงจังคุณจะมีพื้นที่ให้จัดระเบียบแนวคิดของตนเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและการที่คุณไม่เร่งรีบจะยิ่งทำให้งานออกมาดีงานที่มั่นคงไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงแต่ต้องมีคุณภาพ การเงิน ถึงแม้เส้นทางการเงินจะยังไม่ราบรื่นทั้งหมดแต่การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเดินตามแผนจะนำพาความสำเร็จมาแน่นอนคุณควรติดตามผลลัพธ์ของสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้และเตรียมแผนสำรองในกรณีที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงกระทันหันการมองการไกลและสร้างเครือข่ายทางการเงินจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้สถานะของคุณแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต ความรักและครอบครัว คนมีคู่ดูแลหัวใจกันให้ดีระวังการปันใจให้บุคคลที่3การเข้าไปเป็นมือที่3หรือการถูกล่อลวงให้หลงรักงดการเที่ยวซุกซนเพราะมักจะมีปัญหาตามมาหรืออาจติดโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งให้ใจใครเพราะอาจเป็นเพียงอารมณ์หลงชั่ววูบเท่านั้นก็เป็นได้ สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมความร่าเริงร่มเย็นสุขภาพแข็งแรงผ่องใส ทิศมงคลทิศเหนือเสริมความสง่าผ่าเผยโชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและรวดเร็ว คุณเพียงเดินตามแผนที่วางไว้ ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดด คุณมั่นใจตนเองและขยันสุดๆ จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว ใช้ตามใจตนเอง ไม่ค่อยสนใจจะเก็บออม ซึ่งควรวางแผนการเงินให้รอบคอบกว่านี้จะดีกว่า คุณจะหาเงินง่ายใช้เงินคล่อง งานนักแสดง นักดนตรี มัคคุเทศก์ การท่องเที่ยว จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ต้องระวังการเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้อง กับคนที่มีเจ้าของแล้ว ระวังเสน่ห์ของคุณเอง ที่จะเข้าไปทำให้คนประเภทนี้เข้ามาหลงไหล และคุณก็อดจะหวั่นไหวไม่ได้ ส่วนคนมีคู่ ตัวติดกันไว้ ก็จะทำให้พอยับยั้งเรื่องราวที่ไม่พึงใจได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเด็ดเดี่ยว ความขยันขันแข็ง เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน การงานวันนี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว คุณอาจต้องตัดสินใจหลายอย่างพร้อมกัน บางครั้งอาจรู้สึกวุ่นวาย แต่ก็ท้าทายความสามารถของคุณ หากวางแผนและใช้สติให้ดี จะสามารถจัดการได้อย่างลงตัว สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ คุณมีศักยภาพพอที่จะรับมือ แม้ต้องเจอสถานการณ์ไม่คาดคิด การเงิน การตัดสินใจของคุณจะเด็ดขาด ยิ่งในเรื่องการเงิน คุณจะทำได้ดี งานปล่อยกู้ จะทำเงินให้ได้มาก ถึงจะเหนื่อยหน่อย แต่งานทุกแขนงจะทำเงินให้กับคุณได้เป็นที่น่าพอใจ ทั้งยังปรับตัวกับเศรษฐกิจที่ผันผวนได้ดี ความรักและครอบครัว คนโสดจะได้พบเพื่อนต่างเพศที่ถูกใจ คุณและเขาจะเข้ากันได้ดีอย่างประหลาด หรือเหมือนถูกชะตากันมาแต่ชาติปางก่อน ขอให้ดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ คนมีคู่ คุณรักและเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นอย่างดี สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความสง่างาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานไม่เป็นไปดังใจ มีความผิดพลาดเสียหาย จะเกิดการทะเลาะวิวาท ไม่ลงรอยกันของหุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน บางคนจะถูกเอาเปรียบ ถูกโกงจนหมดท่า ต้องเจ็บใจ และเสียผลประโยชน์ได้ อย่าเพิ่งเริ่มงานใหม่ หรือไว้ใจใครในเรื่องงานนัก การเงิน การเงินวันนี้ เหมือนเรือที่ค่อยๆแล่นออกจากพายุ คุณเริ่มเห็นแสงสว่าง แม้ยังต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่ หากมีหนี้สิน นี่คือเวลาที่ควรโฟกัสการชำระอย่างเป็นระบบ ตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และค่อยๆฟื้นฟูฐานะ คุณจะพบว่าความสบายใจเริ่มกลับมา แม้จะยังไม่เต็มร้อยในตอนนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ คนโสดมักเจอคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจน แต่เขาอาจวางโครงสร้างชีวิตไว้ชัดเจนเกิน จนไม่เปิดพื้นที่ให้ความรักได้เติบโตแบบธรรมชาติ ควรดูว่าเขายินดีประนีประนอมแค่ไหน คนมีคู่ ควรหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องเงินมากเกินไป เพราะอาจทำให้ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนไปในเชิงธุรกิจ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา